สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station วันนี้อยู่กับรองขวัญที่โคกหนองนา Songkhla เขตหนึ่งค่ะ วันนี้ดูว่าบรรยากาศจะสวยงามเป็นพิเศษนะคะ อันนี้คือผลผลิตณเวลาปัจจุบันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งได้ดำเนินการเรื่องของโคกหนองนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตามแนวที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบได้ทรงพระราชทานแนวทางไว้ค่ะเดี๋ยวจะไปดูความก้าวหน้าของแต่ละศูนย์เครือข่ายด้านในค่ะ ไปค่ะ ท่านผู้ชมคะ สหสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ตกแต่งสวยงามมีจุดเช็คอินเรียบร้อยนะคะ ตามไปดูคร่าวๆด้านในค่ะ ดูป้ายนะคะ อันนี้ค่ะ พืชผักกินได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ ตามมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม มีผักที่สามารถปรุงอาหารได้เลยนะคะปลอดสารพิษทุกอย่าง ด้านนี้ก็จะเป็นบวบซึ่งกำลังออกผลนะคะ
และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย
มีพริกอยู่ด้านโน้นนะคะ อันนี้คือส่วนของสหสัมพันธ์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนาที่เรามาทำไว้สักประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้จะเป็นยังไง ส่วนนี้เป็นส่วนรับผิดชอบของเครือข่ายทำนบปากขาดปากรอนะคะ ของท่านผอ.ภาคภูมิและทีมงานนะคะ อันนี้คือข้าวสังหยดและข้าวเชี่ยงนะคะ ที่ได้ลงทดลองตรงส่วนตรงนี้ปรับดินโดยการใช้ปุ๋ยคอก แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามด้านโน้นนะคะ ไกลมองไปไกลๆก็จะปรับดินโดยใช้ขี้เถ้านะคะ เป็นการปลูกข้าวเชี่ยงค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามนะคะ ท่านผู้ชม อีกสักระยะหนึ่งคิดว่า เราจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวได้ รองขวัญยังไม่แน่ใจว่าข้างล่างนี้จะมีปูมีปลาเหมือนสมัยเมื่อก่อนไหมนะคะ เดี๋ยวคงต้องแอบมาดูสักวันหนึ่งละค่ะท่านผู้ชมคะ ไปศูนย์เครือข่ายต่อไปไกลๆด้านโน้นนะคะ บางงามสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีต้นไม้เติบโตขนาดไหนแล้วค่ะ ไปค่ะ ส่วนที่สามค่ะท่านผู้ชมคะเป็นฐานที่สามของเครือข่ายบางงามสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของฐานไม้ผลค่ะตามเลยค่ะ จะเห็นว่ามีสาวๆยืนอยู่ แต่เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เขาจะมีจุดเช็คอินด้วยนะคะ คุมทีมใหญ่ พี่ใหญ่จริงๆนะคะ ท่านผอ.พนมท่าน เชิญทีมงานมาโผล่หน้านิดนึงนะคะวันนี้ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะท่านผู้ชมสามารถมาได้แล้วก็จะมีน้องๆแล้วก็คุณครูทีมงานของเครือข่ายบางงามสัมพันธ์ที่จะคอยแนะนำโอ้ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยว
สับปะรดลูก
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะโทษ ดู
อันนี้บุตรของ
สับ
อันนี้บุตรของสับปะรดสี
ท่านสุพจน์บอกว่า ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอันนี้คือบุตรของสับปะรดสีแม่เจ้านี่
เออ เวลาเขาเวลาเขาจะกินเขาจะเอาเมล็ดไปปลูกด้วยนะ
เนี่ยอันเนี้ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักนะ ว่านี่คืออะไร ลุงช่วยบอกหน่อยถามลุงสองคนโน้น ท่านผอสุพจน์ท่านผอพนมพูดจนเด็กๆข้างหลังรวมทั้งรองขวัญงงไปเลยนะคะบอกว่าตาข้าง เป็นเป็นเป็นตาลโตนดนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นพืชแล้วก็เป็นผลไม้ที่ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยปลูกไว้ใช้งานเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้หายากเนาะ โอเคค่ะพอแล้ว ไม่คุยแล้วกับกลุ่มนี้ค่ะเดี๋ยวไปฝั่งโน้นกันค่ะ
อย่าลืมมาตู้เม่งมา
ขอบคุณทีมงานค่ะ
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
มาถึงอีกศูนย์การเรียนรู้ค่ะตรงนี้ให้ชื่อว่าโคกสมุนไพรนะคะอันนี้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวและก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ด้วยนะคะเป็น เป็นส่วนของเครือข่ายสทิงหม้อหัวเขานะคะในความรับผิดชอบนะคะท่านผู้ชมลองดูเลยนะคะว่ามีพืชอะไรบ้างและสามารถท่านสามารถมาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำท่านว่าพืชเหล่านี้มีชื่อว่าอะไรและมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง
กว่าจะได้มาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็ต้องใช้ความพยายามนะคะเพราะว่าจะต้องปรับปรุงดินก่อนนะคะจึงจะสามารถปลูก พืชสมุนไพรเหล่านี้ได้ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวและในครัวเรือนนะคะ
พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคก
มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะที่รองขวัญพาทัวร์โคกหนองนา Songkhla เขตหนึ่งนะคะณปัจจุบันเวลานี้นี่คือพัฒนาการของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งภายใต้การนำของท่านดรประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งค่ะลาไปก่อนกับ อี พี นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อหลวงเพื่อปวงชน น น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล